โอเค
ดูดด้อง
ชิปซ้าย แล้วก็คลิก
เดือ ดือดาบ
ชิปเอส โอเค รอดแล้วได้ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเราไปทางไหนอะนั่นโรงพยาบาลเหรอ ยังไม่ถึงอีกเหรอ แต่เริ่มเล็กลงแล้ว โห เสียวขาเหมือนกันนะเนี่ย แต่ละดีดับ ได้ยินเสียงแล้ว ได้ยินเสียงแล้ว แม่บ้านเรียกไม่ได้ยินแล้ว คือหูฟังอันนี้มันเป็นหูฟังแบบปิดหูหมดเลยไง
นั่งด้วยใช่ปะ
เอ้ย สวยสวยสวย
อะไรมันไม่นั่งอ่ะ
ใช่ครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งตรงไปข้างหน้า
ไม่เคยขึ้น
ใช้เพจดาวใช่ปะใช้อีโมทธรรมดาไม่ได้ใช่ไหม
ไปแล้ว
ไม่ตีสัตว์
เรามีส้มตำอยู่อันนึง ได้อยู่ได้อยู่
แต่ต้องกดให้มันยืนก่อนนะ
ดีก่อนนะกด
ทำมือเป็นรูป
ดีก่อน
ตัว X ก่อน
ต้องกดให้ยืน
ทำมือเป็นรูปตัว X X
X
นั่น
เย็บ
เก่งมาก
แหละ
ลุงมาแวว
อ่า ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
อ้าว อะไรอ่ะ
เราต้องรอดเราต้อง
ดู
ยาฮ
ดีโดนดุย
ู
ทำไมอ่ะ
ยาฮูก็มา
พอดี ดาดิมีร่างมาฝากครับ <laughs> หนึ่งร่างนะคะ
เป็นเพราะอะไรนี้
อ่าขี้เกียจโดดเองครับก็เลยนอนให้น้องแบกครับ
ได้ดูเดือดดันดับ ดุดุดุงดูดูดาดา
อ่ะ
โอ้วิวมันสวยมากเลยนะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เซลฟี่นะฮะ
โอ้ยเซลฟี่หน่อยครับ
เซลฟี่
รอก่อน ไปเซลลูก
อย่าดันฮะ
เสียวใช่ไหมฮะ
ขอโทษฮะ มือพี่เขากางเยอะมากครับ
เออ ชูครีมพี่
ขา
ขออนุญาต OC นะรบกวนทวิตบอกหมอก็ได้ครับว่าศพมันบั๊กอะติดตัวขึ้นมา
ค่ะ อ๋อพี่กดเคสแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวไปที่โรงพยาบาลเอง ใช่พี่ตอนแรกพี่กดเพราะว่าศพพี่อยู่ข้างล่างแล้ว
อ๋อ แป๊บนึงนะคะ
แล้ว ดาดีเขาคง กดอุ้มแล้วแบบมันติดตัวเขามา หรือว่าเขาเห็นจอไม่ตรงกันก็ไม่รู้เขาอาจจะเห็นพี่ตายอยู่
ดันดีเด่นดูดังโดนดับ
เอองั้นแสดงว่าจอไม่ตรงกันขอบคุณนะครับดาดี
<laughs>
โดได้โด่งดัน
แล้วคุณมาตายตรงนี้ได้ไงอะครับ
ผมตมแล้วเข้ามาผมก็เห็นแบบคนเยอะเลยผมกะว่าจะมาโดดด้วยครับผมรีร่มครับ
อ๋อ อ๋อผมนึกว่าคุณเป็นวิญญาณเฝ้าอยู่ที่นี่
ไม่ครับผม ไล่โดดเมื่อกี้ผมไปโดดบน war zone มามันโดดออกมาไม่ได้ก็เลยกลับมาตรงนี้
อ๋อ
แล้วเจอคนเพียบเลย
วอร์โซมันลงไม่ได้ครับมันลงมาไม่ได้
ใช่ผมพยายามหารูอยู่เพราะมีคนบอกว่าโดดลงมาได้ก็เลยแบบลอง
ไปค่ะ
ไปค่ะ
ขึ้นมาหาดู
อุ้มกันเลยครับ
ฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่ครับฝั่งนู้นนะ
ว่าเท่านี้ก็สูงพอๆกับวอร์โซนแล้วนะ
ถ้าโดดอีกฝั่งเดี๋ยวมันติดตึก ใช่ค่ะ
ไปเลยไหม
เดี๋ยวให้ลุงในอุ้มดาดิก่อน
อ่ะให้ลุงเนียอุ้มก่อน
ผมกดพาราชูทนี่คือ
แบกครับ
ถูกแล้วใช่ปะ
ใช่ค่ะกดใช้ค่ะ
ค่ะ
หนูเชื่อว่ารอบนี้ลุงทำได้
รอบนี้มีเวลาเยอะค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะ
ดุนดุงดูดูดาดา
อยากไปไหนพี่แบงค์อยากไปไหน
ดับ
ที่อยากไปไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตรงนี้
เดี๋ยวนะขอดูแมปก่อนว่าเราจะไปลงไหนกันดี
ขอมาหนูพาไป
ไปพร้อมกันนะไปโรงแรมที่เดียวกัน
ใช่
พี่ว่าพี่โดดแล้วพี่จะวนขวาไปทางโรงพยาบาลดีไหม แต่ตอนนี้
ไหน
โอเค
ต้องรีบโดดแล้วเพราะไม่งั้นพวกเราจะหิวข้าวตุย
โอเค
ได้
ป่ะพร้อม
หนูอยาก โอเค
ทางไหนอะ
วิ่งตรงไปข้างหน้าเลยค่ะแล้วก็เลือก
อ๋อ
โดดได้เลย อ้าว
เดี๋ยวลุงขอกินก่อนแล้วกัน
เดเดนะ
ใช้
ข้างบนตรงกลางครับ
ดาดีเด่นดำดังใดได้ดาดา
ออกไม่ได้แป๊บนึง
ได้เลยดดิ
แล้ว
ไหนดูเขาโดดก่อนว่าเขาโดดกัน
กด
ได้
มุมไหน
กด
ไม่ใช่ปล่อยลงพี่บี้ล่วงไปนะ
ตื่นเต้น ระหว่างหิวตุยกับตกตุยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ
อ้าวไปคนเดียว
จะเกิดก่อน
อ้าว
ไปหนู
ได้โดนเดียว
อ้าวทำไมเป็นคนเดียวอ่ะอ้าว
เอา
อ้าว
ไปแล้ว
เดินลงดิครับอย่างนี้
เอา
<laughs> เดินลง
เรียบร้อย
เออ
เอา
เจอกัน เจอกันคุณแบงค์
เจอกัน ไป
โอเคไปแล้วนะ
โอ้
โชคดี see you again
เดินลง
แม่งเอ้ย
ไปสลับเลนนะคะสลับเลนนะคะโอเค
พี่เนสู้ๆนะเดี๋ยวผมไปรอรับ
ครับ
ไปแล้วนะคะ
ได้ได้เอาร่มพี่ไปไหมร่มพี่อยู่ในตัว
มันเทรดไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้มันจะไม่ได้เนี่ย
ไม่ล้อเล่นล้อเล่น
หรือเปล่า
อ๋อมันวิ่งขึ้นแล้วโดดเดี๋ยวนะมาทบทวนก่อน
ดับ
กดคลิกซ้ายแล้วก็ชิป S โอเค
ดุดด้อง
ชิปซ้ายแล้วก็คลิก
ดุด ดืดดับ
ชิป S โอเค รอดแล้วได้ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเราไปทางไหนอะนั่นโรงพยาบาลเหรอ
ดงไหนไม่รู้แต่ดุนดุงแต่โดนดึกดาดับ
อ๋อนี่ไงนี่ไงเขาบินอยู่นู่น เออเฮ้ยรอดแล้ว
ดุดดาดุนด
ไม่ใช่ชุนกันเองนะ
ง
ตรงนี้คือตรงไหนเนี่ย เฮ้ยลงทางด่วนวะเนี่ย
ดงดงที่ไหนด้วยได้เด็ดด้วยด้อยดงดับ
ได้วิ่งแน่
ได้ดิ
ลุงว่ากลางถนนนี่แหละ
ได้ดับดุนด้าเลยดุนดุง
เอ้ยรอด
ด้วย
เย่ โอ้โห
ดำเด็ดแล้ว
ไอ้ตรงนี้คือที่ไหนเนี่ย อ๋อเชฟเขาไปเชฟกันเหรอ เราอยู่ไหนเนี่ย
ดูไหนเนี่ย
ตรงนี้คือ ตรงนี้ มีที่จอดรถ ที่จอดรถไม่ไกลเลี้ยวขวา ไปนี่
นิดหน่อยรถ
ไปไหมวิ่งไปเอารถ
ได้นะ
แล้วดีเคยไปทำไอ้นี่ยัง อะไรนะ ถังเช่าอ่ะ
เดยได้เด็บดับ
เมื่อวานที่สภาลุงได้ยินเขาบอกว่าเขาจะรับ11 บาท9 ถึง 11 บาทลุงว่าคุ้มนะ
ด้าดิบเด็ดด่านด้าโดนดับ
11 บาทเพราะมันไม่ต้องอะไรนะไม่ต้อง process ไม่ต้องอะไร
ได้แล้วได้ต้องโดนเด็ดแด แต่ด้วเด็กดอยด้ากเลยดับ
อันนี้ใครเนี่ย
เฮ้ยในที่สุด
ดาเด
เย
วดุนด้า
รอด
้สุดยอด
สวยงามครับ
แล้วเราไปทางไหนอะ
เดี๋ยว ให้พี่เวกัสกดเคสเรียกหมอเดี๋ยวเราติดรถหมอไปด้วยค่ะเอ้ยแต่เราจะ
ใช่ใช่
อ๋อ
ไปกันหมดไหมหมดแหละหมดหมดหมด
เยี่ยมเลยฮะ
ตอนแรกว่าจะวิ่งไปเอารถ
อ๋อเดี๋ยวรอหมอก็ได้ค่ะ แล้วพี่จะได้แบบบอกหมอว่าเอ้ยรอบนี้เราไม่ได้เป็นเคสแล้ว
กดแล้วครับ
<laughs>
พาเค้กมาส่งด้วยไงโดดร่มกู้ภัย
เออพาเคสมาส่ง
<laughs>
แต่ว่ามันลงเร็วเหมือนกันนะมันแบบตอนแรกผม
อ๋อ
จะไปหาลงตรงแบบตรง landing อะไรอย่างเงี้ย
อืมต้องชิปค้างไว้อะค่ะ
พี่เนได้กด shift ปะครับ กด
ชิป
กดครับ
shift กับ S พร้อมกัน
ค้าง
กดฮะ
นี่ไงหมอมาแล้ว
ดุนดอได้แล้ว
คุณหมอขอติดรถไปด้วยครับ
ได้ครับเอ้ย
อ้าวคุณหมออุลอส
เดี๋ยว
นี่มันคุ้นๆ เดี๋ยวว่างเลยครับ
<laughs> ช่วยผมด้วย
<laughs> ไปด้วยครับหมอ
ผมไปตายบนเครน
เชิญครับ
ภาระมันอยู่ไหมเนี่ย ถามมันก่อน พาละ ถึงแล้วใกล้มาก ขอบคุณครับหมอ
ได้ครับขอบคุณครับ
ดับดูนดูนดอดับ
มาแล้วครับถึงโรงพยาบาลแล้วครับ
เดี๋ยวพี่พาหลานไปทำอีโคก่อนนะ
ได้ค่ะ
จ้าไว้เจอกันจ้า
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากชูครีมขอเบอร์
ใน ที่สุดก็ทำได้ได้ค่ะ
ชูครีมไว้หน่อย
ค่ะ
อะไรวะ
ของหนู
F1 โอเค ครับ
25292ค่ะ แต่ว่าปกติหนูอยู่กะดึกนะคะหนูเข้ามาแบบ
ได้เผื่อพี่มีข่าวอะไรจะได้
สี่ ได้เลยค่ะ
25292นี่
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยกด โอเค เรียบร้อย ไปแล้วจ้าเจอกัน
ไปยังไงคะ
ว่าจะวิ่งไปเอารถอ่ะ
อ๋อสยามใช่ไหมคะ
ใช่จ้า เจอกันจ้า
เจอกันค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายดาดี
เดินดานนะดับได้ดูดีน ดับ
ต้องวิ่งไปทางไหนนะ
ทางนี้ครับ ทางนี้ค่ะ
อ๋อ
ทางนี้ค่ะ
จ้า เอ้ย ดาดิ ดาดิ
ดับ
เมื่อวานรถลุงน่าจะต้องพาวงั้นไปเอาที่พาวรถดีกว่า
ได้ดับ
ต้องใช้เงินสดปะ
ได้เดินโดดดับ
อยู่โรงพยาบาล
ครับ งั้นใช้เงินสดนี่